สะเทือนใจ เศร้า เป็นคลิปที่ทุกคนชื่นชมแล้วก็แชร์ไปทั่วโลกโซเชียลทั่วโลกเลย ถึงความกล้าหาญของน้องผู้หญิงอายุ 13 ปี ลูกเจ้าของปั๊มน้ำมันที่โดนระเบิด จากข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นระเบิดจากฝั่งเขมรยิงใส่ชาวบ้านในปั๊มน้ำมัน ยิงไปโดนเซเว่นในปั๊มน้ำมันทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากถึง 8 ครอบครัว มีเด็กด้วยเนาะก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศคนทั่วโลกเลย ทางไทยก็เลยได้มีการเชิญทูตทหารจากต่างประเทศถึง 23 ประเทศ เพื่อมาสังเกตการณ์แล้วก็เพื่อให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง ไม่ใช่ข้อมูลข่าวสารที่เป็น fake news จากฝั่งกัมพูชานะคือน้องเนี่ยเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษ เขียนด้วยลายมือตัวเอง
Brother heard the sound of the bomb. We quickly ran out from the maison. When I came out, I saw the big smoke that the color are almost black.
ให้เราจะอธิบายครบยังไงก็ไม่เท่ากับความรู้สึกที่มันอัดแน่นอยู่ในจดหมายที่เปิดผนึกถึงท่านทูต 23 ประเทศ พันตรีริซานซุนมูซาเนี่ยนะคะ เป็นท่านทูตทหารจากมาเลเซียเนี่ย ท่านก็น้ำตาไหลนะเธอ ฉันก็ยังน้ำตาไหลเลย ครอบครัวของประชาชนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่เนาะคลิปที่น่ารักมาก น้องๆที่อยู่ในศูนย์พักพิงได้นำภาพวาดไปมอบให้กับคณะทูตอุ๊ยอันนี้ก็น่ารัก แล้วก็น้ำตาซึมว่าโอ้เด็กน้อยเนาะปกติเราเห็นแต่ข่าวในต่างประเทศกาซาที่ปาเลสไตน์เขามีข้อขัดแย้งกัน ผู้คนต้องอพยพเด็กๆต้องแบบว่ามาอยู่ในศูนย์พักพิง แต่ตอนนี้มันเกิดที่ประเทศไทย แล้วเด็กๆเขาก็อยู่ในวัยที่จะต้องเขาต้องเล่นเขาต้องแบบมีความสุขแต่เขาต้องมาอยู่ในศูนย์พักพิงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเห็นใจก็อยากให้จบเร็วๆเหตุการณ์นี้